มันเป็นอะไรถึงตาย ฮะ มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรถึงตาย ทำยังไง
ยายไม่ดูมันเป็นประตู
ทำให้มันตื่นได้ยังไงมันตายแล้ว
มันไม่ตื่นแล้วมันตายแล้วลูกมันไม่ตื่น
นั่น ไปที่มันตายทำยังไง ไปหาหมอไหม
ไปเอาไปฝังทิ้งหาหมอยังมันตาย
พาไปหาหมอไหม
นะจะไปฝัง
ไปไหม ไปหาหมอที่ไหน
เอาหาหมอของหนูนี่นะ
หมอที่ไหนนะ
หมอหนู
หมอหนูอยู่ไหน หมอหนู
หมอหนูอยู่ในไกลๆนู่นนะ
ไปยังไง ไปทางไหน
แม่หนูในสวนน่ะ
ฮะ
ที่สวน
อยู่ในสวน หมอได้ไปอยู่ในสวนมานี่
ผ่านทางนั้นดิ
โอ้ยเนาะ
เงียบไม่ได้เลย
เอาแล้วใครทำมันตายเอา
หนู
นั่นแล้วหนูทำทำไม
หนู
แล้วลุงบอกว่าไงลุงบอกว่าอย่าทำมันจะตายหนูก็ไม่ฟัง ก็มันตายแล้วทำไมแบบนี้
ตัวนี้มันไม่ตาย
มันไม่ฟื้นแล้ว ไอ้นี่ก็ใกล้จะตายแล้วนี่ มันเหงาแล้วนะเห็นไหมนะ
เออ
มันซึมแล้วนะนะ
ไม่งั้นมันยืนได้
ยืนได้แล้วมันก็ตายมันซึมแล้วนะ
เออนี่จะพูดตาย
อย่าเอามาอีกเข้าใจไหม อย่าเอามาอีก อย่าเลี้ยงอีกมันจะตายเข้าใจไหม
เออ เอออย่าไปหาตา
มันเป็นบาป ก็ไปหาเลยไปหาตาเลย
เป็นให้มันเด็ดเองนะ
อะไรนะ
เป็นให้มันเด็ดเอง
มันเด็ดเองอะไร
นี่ไงเป็ดสีเขียวมันเดินเองเนี่ย
เป็ดอะไรไก่ มันจะเป็ดที่ไหนไก่
ตอนนี้มันเดินไม่ต้องตาย
ก็มันตายก็รู้ทำมันตายเนาะ
เออ